สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีตุลนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้ มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาวตุล มาดูกันนะคะ โอ้ ชาวตุลคะ มันเป็นเรื่องแย่ๆสำหรับคุณมากเลยนะ ช่วงนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณรู้แล้วอะว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ มันจบสนิทเลยนะคะ มันนิ่งเลยนะคะ แต่บางห่วงบางอารมณ์ของชาวตุลรู้สึกว่าคุณเหมือนกับว่าคุณเสียดายอะความรู้สึกอะเสียดายเวลาที่ผ่านมา มันมันเสียดายมากๆ แล้วมันทำอะไรไม่ได้ด้วยนะตรงนี้นะคะทำได้แต่ว่าหนึ่งพยายามลืมให้ได้ที่สุดเท่าที่คุณจะลืมได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อ่ะอาจจะเป็นฝ่ายชาวตุลน่ะ take care ดูแลเขาเต็มที่แล้วนะคะ แล้วเรามองเห็นว่าทำไมมันมีเรื่องของสถานะความเป็นอยู่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีเรื่องราวของการเปย์เกิดขึ้นมาด้วย แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยณปัจจุบันนี้ทำได้แต่ว่า เสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกเสียดายทุกสิ่งอย่างที่คุณมอบให้เขาไปนะคะ ต้องปล่อยเขาอะค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องปล่อยเขาไปเป็นชีวิตอิสระในทางที่เขาต้องเลือกเดิน โดยที่ตัวเองอะ ยังอยู่ในความทุกข์อะเรามองว่าคุณทุกข์ทุกข์ทุกข์ระทมเลยล่ะนะคะ ตรงนี้อาจจะเกิดเรื่องราวตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะว่าอารมณ์ของคุณเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า อารมณ์ของเขาหรือว่า ชีวิตทั่วไปของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคู่แบบห่างเหิน เรามองเห็นว่าห่างเหินนะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคู่ด้วยความห่างไกลด้วยแล้วด้วย มีประเด็นความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เรามองว่ามันไม่ใช่ความห่างไกลอะค่ะ มองว่าเป็นการต้องปล่อยเขา ปล่อยเขาไปใช้ชีวิตอิสระของเขาที่ทางที่เขาจะเลือกเดินดูอะนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อารมณ์ของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ว้าว เรามองเห็นว่าเขาคนนั้นของคุณก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเขากับคุณก็มีความสุขร่วมกันมานะคะ บางคู่อ่ะ เหมือนกับว่าหนึ่งนะ เห็นมีเรื่องประเด็นของความเป็นครอบครัวด้วย มีบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่เราก็เชื่อว่าตอนนี้ตัวเขาอ่ะ ก็คิดว่าเขาก็คงอิสระเสรีกับคุณแล้วจริงๆนั่นแหละเนื่องอาจจะเป็นเพราะเป็นฝ่ายเขาเองก็เป็นไปได้ที่เขากระทำนะคะมีเรื่องลับลมคมในมีเรื่องแอบซ่อนคนอื่นอยู่หรือแม้แต่กระทั่งว่าแอบมีคนอื่นนะคะการปันใจนั่นแหละทั้งทั้งที่ว่าเอ้ยเคยรักกันมาดีๆอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์มันเคยมีความสุขร่วมกันมาอยู่แล้วดีสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่มันก็เรื่องของคนอื่นอ่ะ มันเป็นบ่อเกิดนะคะบ่อเกิดของการจบอิสระต่อกันนะตรงนี้ด้วย ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหนึ่งอย่างสองอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นคือเรามองเห็นว่าคุณกับเขาบางห่วงบางเขาบอกว่าบางห่วงบางเวลาทำไมเรื่องราวระหว่างเขากับคุณหรือความเป็นตัวเขาหรือความเป็นตัวคุณเนี่ยมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะคะแต่เราเห็นด้วยความที่ว่าหนึ่งความทะเยอทะยานของเขาความอะไรก็ตามความมุ่งมั่นความจริงจังนะคะเราเห็นว่าเขาอ่ะมันมีคนตั้งใจจะมีคนอื่น เรามองว่าไม่ใช่เป็นทีเผลอเรามองว่าตั้งใจนะคะตรงนี้ตั้งใจจะไปแอบมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนั่นแหละมันก็เลยทำให้เรื่องราวของคุณกับเขามันต้องจบสิ้นกันจริงๆเดี๋ยวมาดูนะคะว่าความในใจของชาวตุลบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้ต้องบอกก่อนนะหรือก็ไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ นี่คือการเปิดดวงโดยรวม มาดูค่ะว่า ความในใจของชาวตุลบ้างจะสื่ออะไรเขารับรู้นะคะ เสียงภายนอกอาจจะแทรกเข้ามาต้องขออภัยนิดนึงนะคะ คุณอะ มันเป็นอะไรที่ว่ามันแย่มากสำหรับคุณเลยความรู้สึกของคุณนะคะที่ว่ามันมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง ความรักของคุณคนอื่นตรงนี้บุคคลที่สามอยู่แล้วเพราะว่ามันขึ้นมาว่าเป็นบุคคลที่สามหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคุณหรือครอบครัวเขานะคะแต่คุณก็บอกว่าคุณขอขอแค่ว่า ฉันอยากจะมีชีวิตอะไรที่ดีมากกว่านี้แล้วล่ะฉันไม่อยากจะไปคิดเรื่องเลวร้ายตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือความในใจที่คุณอยากจะสื่อออกมาเลยจริงๆค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือประเด็นเพียงแต่ว่าคุณน่ะย้ำเหลือเกินว่าคุณเสียดายหัวใจที่มอบให้เขาไปทำไมเขาต้องเป็นคนแบบนี้ทำไมเขาต้องเป็นคนแบบ หนึ่งมีเรื่องการปันใจขึ้นมาเกิดขึ้นแล้วเราก็เห็นว่าบางห่วงบางอารมณ์ของชาวตุลคุณก็พยายามอ่ะเหมือนกับว่านิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้หรือแม้แต่กระทั่งว่ายอมรับ รอมยอมรับสถานการณ์ตรงนี้โดยศิโรราบของคุณนะคะทั้งทั้งที่ในใจของคุณน่ะมีอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าหนึ่งนะ คุณก็อยากจะหลุดพ้น อีกใจหนึ่งคุณก็ยังอยากที่จะ โอเคอยากให้เขากลับมานะคะอยากให้เขากลับมาที่ว่าเหมือนกับว่ากลับมาเริ่มกันใหม่ได้ไหมมาเคลียร์หัวใจกันได้ไหมมาพัฒนาความสัมพันธ์ความรักของกันอีกสักครั้งได้ไหมนะคะนี่คือห้วงอารมณ์หรือความในใจที่คุณพยายามคิดทบทวนดีที่สุดเท่าที่คุณจะทบทวนได้นะคะ มันก็เลยกลับกลายเป็นประเด็นว่าคุณก็ยังค้างคาใจว่า หนึ่งคุณก็ยังแอบรอคอยเขาเพราะว่าด้วยความที่คุณมีใจมอบให้เขาไปแล้วอ่ะยากที่จะกู่กลับแล้วนะคะใจของคุณตรงนี้หรือแม้แต่ว่า ชาวกุมเออชาวตุลคะคุณส่องเขาด้วยนะช่วงเวลาเนี้ยคุณส่องอะว่าเอ๊ะมีใครเหรอเขามีคนนู้นคนนี้เหรออะไรประมาณนี้ค่ะพยายามสืบพยายามส่องแล้วแล้วเราก็เห็นว่า อืมยิ่งส่องคุณก็ยิ่งคิดถึงอะยิ่งส่องคุณก็ยิ่งยิ่ง เจ็บช้ำน้ำใจเสียดายหัวใจที่มอบให้กับเขาคนนั้นของคุณแต่คุณเจ็บช้ำน้ำใจยังไงก็ตามเราก็ยังเห็นว่าตัวคุณก็แอบรอคอยเขาด้วยนะคะแอบรอคอยกัน ตรงนี้ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมาดูว่าความในใจที่เขาจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้บ้างนะคะ มาดูชาวตุลค่ะคนรักของชาวตุลนะคะ เขาอาจจะรู้ก็ได้ค่ะว่าเขาทำให้คุณผิดหวังนะคะ มันเป็นการเดินออกจากชีวิตไปอ่ะเลยทำให้คุณผิดหวังตรงนี้ที่เขารู้แต่เขาก็บางห่วงบางอารมณ์มันเหมือนกับว่า เขาทำด้วยความตั้งใจอ่ะ นะคะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทีเผลอ มันขึ้นมาว่าเป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำแบบนี้ เขาทำเพื่ออนาคตของเขาเองอ่ะทั้งทั้งที่ในใจเขาอ่ะอยากจะกลับมาหาคุณไหมจริงๆเขาก็อยากอ่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับ มันเป็นความคิดเขามากกว่านะคะเป็นความคิดของเขามากกว่าตรงนี้ที่เห็นและอีกอย่างหนึ่งประเด็นเลยก็คือตัวเขากับตัวคุณน่ะ มีอะไรที่เหมือนกันตรงที่ว่าหนึ่งต่างคนต่างอยากจะส่องกันต่างคนต่างอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันว่าเป็นยังไงนะคะใจก็มีอนาคตวันวันข้างหน้าแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็ยังอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแต่เรามองเห็นว่าด้วยความที่เขามีความตั้งใจที่จะทำลงตรงนี้ไปแล้วมีความตั้งใจที่ทำให้คุณผิดหวังนะคะมันก็เป็นอะไรที่ ทำได้แต่ส่อง เท่านั้นเองและอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นเขาก็วาดหวังไว้เช่นกันว่าถ้า เรื่องราววันข้างหน้าอนาคตวันข้างหน้ามีความเป็นไปได้ยังไงเราลองมาตกลงคุยกันดูดีไหมนะคะนี่คือความในใจของเขาที่เขาอยากจะสื่อให้อยากตกลงอยากพูดคุยอยาก เอ่อเรียกว่าอะไรดี อยากตกลงกันที่ให้มันลอมชอมที่สุดนะคะให้มันมีจุดลงตัวมากที่สุดเท่าที่จะลงตัวได้นี่คือความในใจของเขา แต่เราเห็นว่าหนึ่งอย่างนะ มันเหมือนกับว่าเขา เขามีความหนึ่งทะเยอทะยานในตรงนี้มีความที่ ศักยภาพที่เขามองเห็นว่าโอเคเขาเขามีตัวเลือกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประเด็นคือเขาเห็นว่าค่าชีวิตเขามีมากกว่านะคะมีค่ามากกว่าเขาเลือกของเขาเองได้อะไรประมาณนี้นะคะใจหนึ่งก็เป็นแบบนี้อีกใจหนึ่งก็ส่องอีกใจหนึ่งก็คิดว่าเออถ้ามันเป็นไปได้จริงๆก็ลองดูซิว่าเออมันจะมีเคลียร์มีจุดลงตัวกันมากไหม นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแนวโน้มถ้าเรื่องราวตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยแนวโน้มมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เราเห็นว่าต่างคนก็ต่างอยากจะรู้ความเคลื่อนไหวซึ่งกันและกันนะ แต่เขาก็ไม่วายมองมองมองเพื่อมองอะไรรองรับอนาคตเขาด้วยแหละมาดูนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเอาตัวคุณก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างสิบห้าวันนี้ มีอะไรคืบคลานหรือมีอะไรดีขึ้นไหมคะ สำหรับชาวตุลนะคะ มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากันคุณไม่เคยหันหน้าเข้ามาเคลียร์หัวใจซึ่งกันและกันเลยค่ะและคุณก็รู้อยู่ว่าปัญหานั้นนะมันมันน่าจะสะสมมานานแล้วและคุณก็เห็นอยู่ว่าเขาอ่ะมีความลับกับคุณมีคนอื่นเป็นตัวเลือกนะคะแอบมีกิ๊ก อืม ปิดบังอะไรคุณอยู่บางสิ่งบางอย่างอันนี้คุณรู้อยู่แล้วแต่คุณไม่เคยเคลียร์ นี่คือแนวโน้มของคุณแล้วมันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังในความรักครั้งนี้ต้องยอมปล่อยเขา ใช้ชีวิตของเขาที่เขาอยากจะเลือกเดินดูบ้างโดยที่ตัวเองอ่ะก็ต้องยอมเป็นฝ่ายเหมือนกับว่าเป็นฝ่ายเจ็บอะเจ็บเจ็บแต่พยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้ที่คุณเลือกนะคะ นี่คือแนวโน้มของชาวตุลนะ โอเคค่ะคุณพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่คุณจะเลือกได้จริงๆคุณพยายามแบบว่าปลงไม่ได้ปลงกับชีวิตอ่ะคุณเหมือนกับว่าคุณจะยอมรับสภาพของตัวเองแล้วค่ะว่าโอเคมันน่าจะเป็นแบบนี้แหละฉันก็อยู่นิ่งๆของฉันตรงนี้เหมือนกันไม่เป็นไรมันจะเกิดอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดก็ต้องยอมปล่อยคุณออกไปโดยที่ตัวเองยังแบบ ยังเจ็บอ่ะ นะคะยังเจ็บยังแบบว่ารู้สึกว่ามันผิดหวังมากๆตรงนี้ที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณที่เขาไปแอบมีคนอื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มของเขาบ้างดีกว่าว่าและของเขาล่ะคะสิบห้าวันนี้ จะเป็นยังไงบ้าง อือหื ตัวเลือกมากมายตัวเลือกเยอะแยะอาจจะเป็นเพราะเขาเองหรือเปล่าคะว่า มันเหมือนกับว่า เขานอกลู่นอกทางไปแล้วอะ อารมณ์แบบอยากนอกลู่นอกทางอะค่ะนะคะ ด้วยความตั้งใจของเขาจริงๆนั่นแหละ เขาบอกว่าด้วยความตั้งใจของเขาจริงๆที่เขามีอารมณ์แบบนี้ขึ้นมา แล้วมันก็เลยทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะ มันต้องเกิดการห่างเหิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาฟ้องมานะคะคือหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวกับคุณกับเขาอะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ละด้วยความสองคนมีความแตกต่างนะคะไม่เรื่องไม่ว่าจะเรื่องความคิดเห็นสถานะความเป็นอยู่หรือแม้แต่กับการใช้ชีวิตก็ตามนะคะมันมีความแตกต่างตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ลักษณะที่ว่าหนึ่ง ที่เขาทำตรงนี้คือมันเกิดจากความตั้งใจของเขาด้วยที่เขามีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะ มันก็เลยเกิดปัญหา เหมือนกับว่าคุณกับเขาขัดแย้งกันน่ะ นี่คือแนวโน้มของเขาแต่เขาคิดจะหันมาเคลียร์กับคุณไหมเราก็ยังเห็นมันก็ยังมีความคิดอยู่ตรงนี้อยู่ว่า โอเคถ้าในสถานการณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วโอกาสวันข้างหน้าถ้ามันจะมีหวังเราจะมาตกลงหาจุดลงตัวกันดีไหมว่าจะเป็นไปในลักษณะไหนในเมื่อเขาทำตรงนี้ลงไปแล้วเนี่ย โอ้นี่คือแนวโน้มของเขานะคะที่เราเห็นว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้ มันใจหนึ่งก็อยากจะมาเคลียร์กับคุณอะแต่อีกใจหนึ่งมันมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกแล้วอะค่ะมันก็เลยเลยทำได้แต่ว่าว่าคาดหวังเอาไว้เท่านั้นเองว่าจะมีการ การเคลียร์ไหม ในให้มันลงตัวที่สุดเท่าที่จะลงตัวได้นะคะมันเป็นอะไรที่ชัดเจนว่ามันมีรักครั้งใหม่ของเขา เป็นตัวเลือก แล้วความรักครั้งใหม่ของเขาเป็นตัวเลือกเนี่ย มันเหมือนกับว่าหนึ่ง ด้วยความตั้งใจของเขาด้วยไม่ใช่เผลอค่ะไม่ใช่เผลอใจนะคะ การเผลอใจไม่มีตรงนี้ที่เห็น แต่ด้วยความจริงจังของเขาแล้วเนี่ยมันก็มีแนวเหมือนเหมือนกับว่าเขาอยากได้ อยากได้ทั้งคู่อ่ะตัวคุณก็อยากได้ตัวคุณก็อยากเคลียร์สถานะให้ลงตัวดีไหมถ้าเขาจะมีคนอื่นถ้าเขาจะมีรักใหม่นะคะเพราะว่าเขามองเห็นตัวเองอ่ะมีค่ามากกว่ามองเห็นตัวเองอ่ะ ไม่ใช่มองเห็นว่ามีค่ามากกว่าค่ะ สไตล์ว่าเอาเห็นเห็นความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเป็นหลักโดยที่ว่าไม่สนใจความคิดหรือไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลยนะคะนี่คือแนวโน้มสิบห้าวันนี้เดี๋ยวมาดูค่ะ ว่า สรุปอะไรให้ชาวตุล มันถ้าเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะมันก็คงไม่มีใครยอมรับสภาพได้เราก็เชื่อว่าชาวตุลคุณก็คงยอมรับสภาพไม่ได้คุณก็เลยพยายามแบบว่านิ่งที่สุดเท่าที่คุณจะนิ่งได้แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็พยายามแบบว่าเหมือนกับโอเคในเมื่อชีวิตฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันก็คงต้องยอมรับสภาพความเป็นไปแบบนี้ปล่อยให้เขาไปเป็นอิสระเสรีนี่ขึ้นมาอีกรอบแล้ว นะจ๊ะคุณนิ่งจริงๆค่ะนะคะคุณพยายามนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้พยายามไม่สนใจใยดีละอยากลองปล่อยเข้าไปเขาอยากมีอิสระไงก็ลองปล่อยเข้าไปเลยนะคะโดยที่ตัวเองเจ็บไหมบอกเลยว่าเต็มที่ว่าเจ็บมากนะคะเสียใจมากเพราะว่าคุณเคยวาดฝันเอาไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณกับเขาอ่ะมันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วคุณก็คิดว่าคุณกับเขาอ่ะก่อนหน้านี้มันเป็นความผูกพันนะคะความผูกพันร่วมกันมาที่ว่ามันมันดีมันโอเคมามากแล้วนะคะมันเป็นความรักที่ว่าเอ้ยมันน่าจะลงตัวแล้วนี่นาทำไมต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นเลยก็คือหนึ่งมันมีเรื่องของการไปกันน่ะมันมีเรื่องสถานะการเงินน่ะสถานะความเป็นอยู่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะความแตกต่างตรงนี้แหละที่มันเกิดเกิดเรื่องราวตรงนี้แทรกขึ้นมานะคะชาวตุลคะเขาย้ำกับคุณเหลือเกิน ว่าคุณอะ พยายามนิ่งที่สุดจริงๆพยายามไม่สนใจใยดีอะไรด้วยนะคะพยายามแค่ว่าโอเคลองปล่อยไปให้เขามีชีวิตอิสระทางที่เขาเลือกเดินโดยที่คุณเจ็บแต่คุณก็รอคอยวันเวลาที่ตัวเองอะ จะหลุดพ้นตรงนี้สักทีละนะคะขอเวลาคุณเท่านั้นเองนี่คือคุณคิดไว้ในใจแล้วบทสรุปของคุณก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูว่า ชาวโสดบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ชาวโสดค่ะ Tower ขึ้นมาใบแรกเลยคุณโสด เรารู้ว่าคุณพัง รักพัง รักพังเพราะเป็นมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง การที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงอ่ะมันเหมือนกับคุณมองเห็นนะว่ามันพังคุณมองเห็นว่าเขาไปรักกับคนอื่นละอะไรประมาณนี้นะคะ เขาไปกระหนุงกระหนิงไปรักกับคนอื่นละนี่คือความพังทลายของใจของคุณแต่เราเห็นว่าคุณก็ยังเหมือนกับว่า อารมณ์โกรธเราเห็นว่ามีอารมณ์ทิฐิแล้วศักดิ์ศรีคุณก็มีเหมือนกันนะคะต่อให้คุณมีใจให้เขามากเพียงใดคุณก็ยังคุณก็จะไม่ยอมเด็ดขาดที่ว่า จะไปอยู่แบบสภาพแบบนั้นจะไม่กลับไปเป็นอะไรที่อารมณ์แบบนั้นนะคะ นี่คืออารมณ์ของคนโสด แต่เราก็เห็นว่า มีคนมามอบหัวใจให้คุณด้วยนะหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีคนมาหยิบยื่นไมตรีความรู้สึกดีๆมอบให้คุณแต่คุณเอาไหมเรามองว่าคุณไม่ได้เลือกหรอกค่ะนะคะคุณไม่ได้สนใจเลยคุณยัง ย้ำคิดย้ำทำกับตัวเองเสมอว่าเฮ้ยมันพังไปแล้วเขาไปรักกับคนอื่นแล้วเขาไม่มีคนอื่นแล้วแต่คุณก็ยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มีความผูกพัน ผูกพันด้วยกันมาไอ้ความผูกพันตรงนี้คุณยังมีหวังว่าเอ้ยสักวันหนึ่งเขาจะมองเห็นเรื่องราวตรงนี้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะ เราเชื่อว่าเขาเขาไม่ได้เห็นตรงนี้นะ มันเป็นอะไรที่คุณนึกคิดนึกฝันน่ะ มันก็เลยย่ำแย่สำหรับคุณไหมเราก็มองเห็นว่ามันย่ำแย่สำหรับคุณจริงๆนะคะแล้วคุณก็พยายามคิดทบทวนคิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างในสถานในโลกความเป็นจริงแล้วอะว่า ต่อให้ เหมือนกับว่าโอเคคุณคิด คุณฝันคุณวาดหวังอะไรไว้ก็ตามแต่จะให้คุณกลับไปแบบเดิมคุณบอกคุณไม่เอาแบบเดิมคุณไม่ยอมจะไปอยู่ในสถานะที่ว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่เราก็เห็นว่าคุณก็ไม่ได้สนใจคนคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ มีคนมาหยิบยื่นไมตรีให้คุณนะ อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกไหม บางคนไปเจอคู่ตัวเองอะไปมีความสัมพันธ์หรือไปชอบคบหาดูใจกับพวกวัยละอ่อนมันก็เลยทำให้ตัวเองแบบ ทิฐิโกรธแค้น Tower ขึ้นมาอีกรอบแล้วจ้ะ เธอจ๋า ชาวตุลมันพังอะมันสิ้นสุดมันแบบเอาง่ายๆนะ มันม้วนเดียวจบนะคะมันม้วนเดียวจบมันมันมันสิ้นสุดอะเลยไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีอะค่ะนะคะอารมณ์ของคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพังมันจบ มันเป็นเพราะเกิด มันเป็นเพราะว่าอีกคนหนึ่งทำอะไรเอาอารมณ์ตามใจตัวเองมากๆนะคะตามใจตัวเองโดยไม่ได้ยึดหลักอะไรถูกอะไรควรเลยมันก็เลยทำให้สภาพจิตใจของคุณตอนนี้มันก็มันยังอยู่ในห้วงเวลาว่าขอเวลาให้กับตัวเองได้ไหมคะขอยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองขอทำงานเพื่อตัวเองเพื่อรองรับความมั่นคงของตัวเองในอนาคตเพื่อให้ตัวเองในอนาคตอ่ะมีงานที่ดีมีเงินที่ดีนะคะรองรับสภาพตัวเอง ที่ว่าถ้าจะอยู่เป็นโสดอ่านี่คืออารมณ์ของคนโสดคุณแค่บอกว่าขออะไรก็ตามดีๆเข้าหาตัวคุณบ้างเถอะในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินเท่านั้นแล้วคุณก็ยังแล้วคุณก็จะตั้งใจในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเช่นกันค่ะ รองรับความเป็นอยู่ของคุณในอนาคตวันข้างหน้าโดยคุณที่ว่าหนึ่งคุณไม่อยากจะรับรู้แล้วในเรื่องของความรักที่มันพัง สองไม่รับรู้ถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้คุณยังไม่เอาค่ะคุณยังเลือกที่จะว่าอยู่โสดแบบแบบขอความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะ อารมณ์คนโสดนะคะมีใครเข้ามาไหม ว้าวเขาบอกว่า คุณบอก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ การเวลามันเปลี่ยนไปละคุณขอแค่ว่าสักวันหนึ่งโอกาสจะมาหาคุณบ้างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของดีๆเรื่องความโชคดีเรื่องของชีวิตใหม่ความมั่นคงทุกสิ่งอย่างคุณบอกว่าคุณขอโอกาสนั้นมาหาคุณสักทีเถอะ นี่คือสิ่งที่คุณวาดฝันและสิ่งที่คุณปรารถนาในปัจจุบันด้วย คุณไตร่ตรองดีแล้วค่ะนะคะว่าอะไรก็ตามมันเปลี่ยนแปลงไปละ คุณจะยืนหยัดด้วยตัวคุณเองค่ะ ปิดกั้นสถานะหัวใจของตัวเองก็ปิดกั้นนะ ไม่เปิดเผยให้ใครหรอก ถ้าจะบอกว่าระแวงไหมไม่ใช่ระแวงค่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะเข้มแข็งมากเพียงพอแหละ คุณมีอะไรมีศักยภาพมากเพียงพอที่คุณจะสู้ชีวิตตามลำพังได้นะคะ อยู่ในเขาบอกว่าอาจบางห้วงบางอารมณ์คุณก็อยู่ในเงามืดของตัวเองอะที่ว่าผิดหวังที่ว่าเสียใจ แต่อีกบางห้วงบางอารมณ์ คุณก็อาจจะค้นพบความสว่างของคุณเช่นกัน ว่าสักวันหนึ่งคุณจะโชคดีเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของความรักแล้ว คุณบอกคุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครจริง ๆนะคะ ความจริงจังความมุ่งมั่นความแน่วแน่ที่คุณจะยืนหยัดเพื่อตัวเองอะ คุณทำแบบนี้นี่คืออารมณ์ของคนโสด เพราะว่าคุณอาจจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นคนเดิมของคุณจะกลับเข้ามาในชีวิต คุณก็ไม่พร้อมจะเปิดใจยอมรับใคร หรือแม้แต่กระทั่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณณปัจจุบันนี้สิบห้าวันนี้คุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับใครด้วยนะคะ เพราะว่าคุณมันเหมือนว่าคุณเข็ดอะไม่ได้เข็ดหรอกคุณ เราเห็นว่าคุณแบบ อคติแล้วอะเรื่องความรักความรักที่ว่าถ้าจะเจอรักแล้วแบบรักสามเศร้าด้วยมันไม่โอเคสำหรับชาวตุลนะคะเพราะว่าเรามองเห็นชาวตุลอะคุณเป็นคนตรงเรามองว่าคุณตรงเรามองว่าคุณมีความยึดมั่นเรามองว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพในเรื่องของความคิดนะคะว่าอะไรถูกอะไรผิดที่เรามองเห็นตรงนี้นะแล้วเราก็เห็นว่าจริงๆคุณก็พยายาม ตั้งสติเพื่อตัวคุณเองด้วยค่ะเพื่อรองรับความเป็นอยู่ความมั่นคงให้กับตัวเองจริงๆนั่นแหละ นี่คือความหวังในใจของคุณนะคะว่าขอให้คุณมีโชคโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงานบ้างก็ได้เพื่อให้มันเหมือนกับในเมื่อชีวิตรักของคุณมันล้มเหลวคุณขอขออย่างอื่นมามั่นคงก็ได้เพื่อให้มันเกิดความยุติธรรมในชีวิตของคุณบ้างนะคะนี่ก็คืออารมณ์ของคนโสดน่าจะเป็นสไตล์แบบนี้ เอาใจช่วยนะคะ ขอให้ถ้าคุณคิดว่า คุณอยู่ได้ ด้วยตัวเองเข้มแข็งมากเพียงพอแล้วเนี่ยโอเคค่ะอันนั้นคือ คือการตัดสินใจของคนโสดชาวตุลเอาใจช่วยจริงๆค่ะแล้วช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะด้วยสิ่งแวดล้อมวิกฤตอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมานะคะโรคโควิดก็ต้องระวังด้วยนะคะเอาโอเคนะคลิปนี้ของชาวตุลก็น่าจะเท่านี้ละค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ